สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox น้องพี่เชื่อนะคะว่าน้องๆอาจจะเคยเล่นส่วนใครที่ไม่เคยเล่นก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ลองโหลดมาเล่นดู นะคะ งั้นเดี๋ยวพี่จะเข้าแมป ตรงนี้ก่อนกดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ พี่เอาอันนี้ กดเข้าไป ก็รอมันโหลดนะคะ โหลดเสร็จแล้ว นี่นะคะ นี่ พี่มีเงิน M 612นะคะ อันนี้ก็คือเกม เดี๋ยวพี่ก็จะ ยังไม่เล่นนะคะ นี่เป็นเพื่อนเรา เดี๋ยวพี่ก็จะ หาอันนี้ก่อน พี่จะเล่นอันนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้พี่เพิ่ง มาเล่น อันนี้พี่เล่นนานแล้ว พี่ก็เลยซื้อไม่ได้ ซื้อได้3อัน เพราะว่า มันประหยัด อันนี้เขานะคะ เขาก็พูดจาไม่เพราะก็อย่าไปสนใจนะคะ เราต้องพูดในสิ่งที่เราต้องพูดเพราะนะคะ เดี๋ยวไปโรงเรียนดีกว่า โรงเรียนเขาจะอนุญาตใส่อันนี้ได้นะคะ โอ้โห เดี๋ยว นะ โอ้โห ตอนนี้ยังไม่กดกระดิ่งเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปเที่ยวเล่นในโรงเรียน ออฟฟิศ อันนี้คือ doctor เอ้ย อันนี้คือ nurse นะคะ ก็คืออันนี้ได้ เป็นห้องพยาบาลเนาะ nurse ก็แปลว่าพยาบาลนะคะ อันนี้ก็คือ ห้องวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้คือล็อกเกอร์ เนาะ อุ้ยได้เวลาเรียนแล้วค่ะ กินโอ้ไม่ได้เวลาเรียนนะคะ กินข้าว กินข้าว หาห้องกินข้าวก่อน อ๋อนี่ไงห้องกินข้าว อ้าว เห็นมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรแล้ว โอ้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 โห ตัก โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ไปนั่งกินดีกว่า อร่อยจัง แล้วก็ พี่กินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปดู ฮะ อุ้ย มี add friend ด้วยอ่ะ โอเค อันนี้พี่ไม่รู้นะว่าเป็นห้องอะไร อ๋อ ห้องน้ำ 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 โอ้โห